สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเฉลยแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กันนะคะ หลายๆคนอาจจะทำไปแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันเนาะว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าค่ะ วันนี้คุณครูเลือกมาเฉพาะข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะมีหลายๆคนที่เข้าใจผิดอะไรแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ เด็กๆอาจจะใช้ปากกาไฮไลท์นะคะไฮไลท์ช่วยได้เนาะ คราวนี้เขาทำการ สอบถามความสูงค่ะของนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียนเลยนะคะ ที่เปิดสอนตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงมหกเลยนะคะ เด็กๆ แล้วเขาบอกว่า พบความสูงเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ มันมี keyword สำคัญคือคำว่าความสูงเฉลี่ย พอเจอคำว่าเฉลี่ยมันก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นความสูงเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดเลยได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วประเด็นของมันมีอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า เขาก็เลยสรุปว่านักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้สูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรด้วยค่ะ คราวนี้โจทย์ก็เลยถามว่า ข้อสรุปดังกล่าวเนี่ยเหมาะสมหรือว่าไม่เหมาะสม แล้วให้เหตุผลด้วยนะคะว่าเพราะเหตุใดค่ะ พอนักเรียนเห็นแบบนี้ปุ๊บ คิดเชื่อมโยงได้เลยทันทีค่ะ ความสูงเฉลี่ยทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ แต่เขากลับสรุปว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ ด้วยนะ ประเด็นของมันมันมีอยู่ว่า ปหนึ่ง ถึงปหก เปรียบเทียบแค่สองปนี้ก่อนนะคะ เด็กปหนึ่งอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ถึงเนาะ ไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร แต่เด็กมหกแน่ๆค่ะ ครูว่าจะต้องสูงมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงน่าจะประมาณแบบนี้ แต่เขาไปสรุปว่าส่วนใหญ่ค่ะ most ส่วนใหญ่สูงประมาณนี้ ซึ่งไม่น่าจะจริงนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อสรุปนี้จึงไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆคะ แล้วเวลาเราจะเขียนตอบ เราจะเขียนตอบยังไงนะคะ ลองไปดูวิธีการเขียนตอบกันนะคะเราก็จะเรียบเรียงความเข้าใจของเราเมื่อตะกี้นี้แล้วเขียนอธิบายลงไปเลยค่ะ แนวคำตอบก็คือเราก็น่าจะต้องเขียนบอกไปค่ะว่าไม่เหมาะสมนะ เพราะอะไรนะคะ จากที่ครูสื่อสารเมื่อตะกี้นี้นะคะ นักเรียนก็น่าจะต้องอธิบายค่ะว่าโรงเรียนนี้มีทั้งปหนึ่ง ปสอง ปสาม นะ จนถึงมหกเลย ซึ่ง ช่วงอายุที่มันต่างกันหรือระดับชั้นที่ต่างกันเนี่ยความสูงเขาก็ต่างกันด้วยนะคะก็อธิบายเพิ่มเติมอีกก็ได้นะคะ เมื่อเราพิจารณาค่ะ ชั้นมหก ก็เข้าใจว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไปใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ เป็นเด็กประถมเนี่ยก็น่าจะสูงน้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการเขียนเรียบเรียงให้เป็นภาษาเขียนนะคะ เด็กๆ ถ้าใครไม่ทันก็กดหยุดพักชั่วคราว จดเสร็จแล้วค่อยกด play นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้ก็น่าสนใจเลยนะคะ เขาบอกว่าให้เราพิจารณาการนำเสนอข้อมูลต่อไปนี้ค่ะ keyword ของเขาคือพิจารณาว่ามันจะก่อให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องดูตัวข้อมูล แล้วก็ลองดูว่าคลาดเคลื่อนไหม แล้วให้เหตุผลด้วยว่าเพราะเหตุใดนะคะ คราวนี้เวลาเด็กๆคะเวลามีการนำเสนอข้อมูล เราจำเป็นมากเลยนะคะ ที่จะต้องอ่านหัวข้อเรื่อง ข้อนี้เขาบอกว่าเป็นจำนวนทรัพยากรสารสนเทศในห้องสมุด คำว่าทรัพยากรสารสนเทศในห้องสมุดแล้วเขาก็มาบอกอีกค่ะว่ามีจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบสอง เล่ม ซึ่งปรากฏว่าแค่อ่านตรงนี้แล้วนักเรียนลองดูรูปค่ะ รูปตรงนี้เกิดอะไรขึ้นคะ รูปตรงนี้เกิดอะไรขึ้นคะ แลดูย้อนแย้งไหมคะคำว่าจำนวนทรัพยากรสารสนเทศ แต่รูปกลับเป็นหนังสือ เอ๊ะสรุปแล้วเขาต้องการจะพูดถึงทรัพยากรสารสนเทศทั้งหมด หรือจะพูดถึงแต่เฉพาะหนังสือ เออเราเริ่มไม่แน่ใจแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งจุดที่ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนได้ เอาละค่ะ ลองมาดูอีกสักหนึ่งจุดนะคะ เราลองมาดูตรง แต่ละเล่มที่เขาบอกมา อย่างเช่นสีเขียวเขาบอกว่าเป็นสารคดีใช่ไหมคะ ซึ่งมันมีอยู่ ห้าพัน กว่าเล่ม แล้วดูรูปภาพเขานะคะเด็กๆ แล้วก็ลองมาดูไอ้เล่มสีดำๆนี้สิคะ คือวารสารนิตยสาร เขาบอกมาว่ามี เก้าร้อย กว่าเล่ม เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ลองดูตัวเลขสิ เก้าร้อย กว่าก็ประมาณเกือบๆพัน อ่ะ งั้นคุณครูคิดว่ามันมีประมาณ หนึ่งพัน แล้วแทนด้วยหนังสือสองเล่มเตี้ยๆ แต่พอมาดูฝั่งซ้ายมือรูปตรงนี้นะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่ามี ห้าพัน กว่าแล้วมีหนังสือแค่กี่เล่ม สี่เล่มใช่ป่ะ แล้วก็ไม่เท่ากันด้วย ซึ่งรูปกับจำนวนเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันละนะคะ จริงๆแล้วถ้าหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยมันควรจะแทนด้วยปริมาณที่เท่าเท่ากัน หนังสือก็ควรจะเล่มเท่ากัน ความหนาความบางความสูง ก็ควรที่จะเท่ากันเพื่อให้มันเกิดความเข้าใจที่ตรงกันไม่คลาดเคลื่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้เห็นภาพชัดเจนแล้วค่ะว่ามันไม่สอดคล้องกันผ่านไหมคะ หรือจริงๆเนี่ยอันเนี้ยสองเล่มแทนเก้าร้อยกว่าหรือประมาณ หนึ่งพัน ถูกต้องไหม ตัวเนี้ยมันก็ไม่น่าจะเป็น ห้าพัน เพราะมีหนังสืออยู่สี่เล่ม และหนังสือสี่เล่มนี้ก็ยังไม่เท่ากันอีกแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เด็กๆน่าจะพอเข้าใจละ เราไปลองเขียนตอบกันดูนะคะ เราจะเขียนตอบกันว่ายังไงคะ ที่แน่ๆเราควรจะบอกว่ามันทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนบอกว่ามันไม่คลาดเคลื่อนอันนี้ผิดนะคะ มันเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนเพราะอะไรคะ ที่คุณครูบอกคือจำนวนหนังสือมันแสดงจำ มันเป็นรูปหนังสือถูกต้องไหม มันไม่ใช่ทรัพยากรสารสนเทศอย่างที่โจทย์บอกมา ซึ่งเราก็ควรที่จะ ทำให้สื่อสารให้ตรงกันก็คือจำนวนรูปหนังสือก็แทนจำนวนหนังสือไปเลยนะคะ แล้วก็ในความเป็นจริงไม่สัมพันธ์กันเช่นอะไรคะ อย่างที่ครูบอกค่ะ ความสูงความหนาลักษณะของรูปหนังสือ แล้วรวมถึงการระบุจำนวนแต่ละประเภทเนี่ยก็ไม่สอดคล้องกันนะคะ โอเคค่ะเด็กๆคะโจทย์คำตอบนะคะ ถ้าไม่ทันกดหยุดเล่นชั่วคราวแล้วกด play ต่อได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูข้อห้านะคะ ข้อสองย่อยอีกทีนึงค่ะ คำถามเดิมค่ะ จะทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนไหม อันนี้คือการนำเสนอแบบกราฟเส้นนะคะ เด็กๆ อยากให้เด็กๆดูตรงนี้ค่ะ องค์ประกอบของการนำเสนอแบบกราฟเส้นนะคะ จะต้องมีแกนตั้งแกนนอน ซึ่งแกนตั้งคือรายได้หน่วยเป็นล้านบาท แกนนอนระบุชัดเจน อ่าที่เราดูแบบนี้เพราะว่า character โดยแบบ basic ของการนำเสนอแบบกราฟเส้นเขาต้องมาครบ เขาต้องอธิบายค่ะว่าแต่ละสีแทนอะไร โอเค อันนี้ครบ มีชื่อ ของกราฟที่นำเสนอเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกก็คือแกนตั้งกับแกนนอนนะคะ สเกลต้องมีความสัมพันธ์กันค่ะ เด็กๆค่ะลองสังเกตดูนะคะ ในส่วนของแกนตั้งค่ะ จากตรงนี้ถึงหนึ่งร้อยสูงประมาณเท่านี้ที่คุณครูขีดใช่ไหม เออโทษทีค่ะ ศูนย์ถึงหนึ่งพัน ประมาณเท่านี้ที่คุณครูขีด แต่คราวนี้ปุ๊บ ถ้าสเกลมันห่างเท่ากันเลขตัวนี้มันควรจะเป็นเท่าไหร่คะก็ควรจะห่าง หนึ่งพัน ดังนั้นตรงนี้ควรจะเป็น สองพัน จริงไหม แต่ว่ามันเป็น หนึ่งหมื่น ซึ่งสเกลเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจผิดได้ จริงๆแล้วนะคะ สเกลที่มันห่างกันเลขของเขาเนี่ยจะต้องห่างเท่าๆกันด้วย ดังนั้นตรงนี้ คือ หนึ่ง ส่วนสเกล แต่ว่าตรงนี้แทนที่ถ้า หนึ่งพัน ไปเป็น หนึ่งหมื่น มันควรจะห่างไปอีกกี่เท่าไหร่ อีก หนึ่งพัน จำนวน สิบ ครั้งใช่ไหม ดังนั้นอันนี้ต้องเพิ่มความยาวไปอีก สิบ เท่านะคะ ตรงนี้ต้องเพิ่มความยาวไปอีก สิบ เท่า มันจึงจะไม่เกิดความคลาดเคลื่อน โอเคค่ะ เรามาลองเขียนกันดู แล้วจะเขียนตอบยังไงดีนะคะ แนวคำตอบค่ะ ที่แน่ๆเราต้องบอกก่อนว่าเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างแน่นอนนะคะ เนื่องจากอะไรคะ ระยะแกนตั้งไม่ถูกต้อง อธิบายเพิ่มไม่ถูกต้องยังไง อาจจะใช้วิธีการยกตัวอย่างแบบที่คุณครูพูดเมื่อตะกี้นี้เนาะ ก็คือระยะจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งพัน กับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น มันเกือบจะเท่ากันเลย ซึ่งในความเป็นจริงมันต้องประมาณเท่าไหร่คะ ควรจะยาวประมาณ สิบ เท่านั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ จดลงไปหรือตรวจสอบความถูกต้องได้เลยค่ะ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อไหน ข้ออื่นที่คุณครูไม่ได้เฉลยนะคะแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะคะ inbox มาบอกได้ เดี๋ยวคุณครูอัดคลิปเพิ่มให้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทบทวนนะคะ